เคล็ดลับในการดูพระเก๊แท้ มันมีอยู่สี่หัวข้อที่เราต้องพิจารณา หนึ่ง พิมพ์ทรง สอง เนื้อพระ สาม ธรรมชาติของความเก่า และสี่ ธรรมชาติของการผลิต สำคัญทุกข้อ ถ้าตรงสี่ข้อได้หมดก็ถือว่าเป็นพระแท้ แต่ในมุมมองอีกมุมมองหนึ่งของผมโด่งสาธร ถ้าให้ต้องเลือกสี่ข้อนี้ ผมให้ความสำคัญของข้อที่สามมากที่สุด คือธรรมชาติของความเก่า นะครับ แต่อย่างไรก็ต้องดูสี่อย่างประกอบกันนะครับ ทีนี้ ธรรมชาติของความเก่าเนี่ย เราคิดจากตรรกะของเหตุผลง่ายๆ อย่างยกตัวอย่าง หลวงปู่ทวดสองสี่เก้าเจ็ด ที่เป็นเนื้อว่านนะครับ เราต้องเข้าใจว่าพระสร้างตอนปีสองสี่เก้าเจ็ดปัจจุบัน สองสี่หกแปด ใช่ไหมครับ ฮะก็หมายความว่าพระอายุ ประมาณเจ็ดสิบปี โดยประมาณนะ ทีนี้มันก็จะตรงกับคำว่าธรรมชาติของความเก่าเราต้องคิดว่าพระถูกสร้างมาอายุเจ็ดสิบปี นะครับ มันควรจะมีความเก่าแบบไหน สิ่งหนึ่ง ที่ไม่มีใครบอกคุณแต่ผมจะบอกนะครับ หนึ่งในการพิจารณา หนึ่งข้อนะฮะ ในหลายๆข้อของการพิจารณาพระเก่าอายุเจ็ดสิบปีก็คือ ความแห้ง คุณต้องเข้าใจว่าพระ เนื้อว่าน อายุผ่านมาถึงเจ็ดสิบปี โดยประมาณ คิดว่า มันควรจะมีความเก่าแค่ไหน หนึ่งในดู การเก่าก็คือความแห้งของเนื้อพระ พระเจ็ดสิบปีสภาพของเนื้อว่าน มันควรจะต้องแห้ง ถามว่าแห้งแบบไหน ก็แล้วแต่จะพรรณนา แต่ยกจากตัวอย่างพระองค์นี้ ความแห้ง เกือบสนิทเห็นไหมครับ นะครับ นี่หนึ่งนี่คือหนึ่งในเคล็ดลับเซียนที่ผมเอามาบอกทุกท่าน โดยยกตัวอย่างจากพระองค์นี้ ถึงความธรรมชาติของความเก่า และหนึ่งในธรรมชาติของความเก่าก็คือความแห้งของเนื้อพระ นะครับอันนี้นะฮะ แล้วมาประกอบกับ มาประกอบกับไขนะที่ผุดขึ้นมาจากเนื้อพระ มันเป็นคุณสมบัติหนึ่งที่ของเก๊ทำไม่ได้ ในเรื่องของพิมพ์ในเรื่องของเนื้อ พิมพ์ทำได้แน่นอนละ ในเรื่องของเนื้อนะครับก็ทำได้ใกล้เคียง ธรรมชาติของการผลิตเขาก็ผลิตแบบเก่าเอามาทำใหม่ แต่ธรรมชาติของความเก่านั้นเขาทำไม่ได้อันนี้คือเคล็ดลับของเซียนพระในการพิจารณาพระเก๊แท้ องค์นี้เป็นอีกองค์หนึ่งที่ แห้งได้สนิทใจ ดังนั้นถ้าคุณไปเจอเนื้อพระ สองสี่เก้าเจ็ดเนื้อว่านหลวงปู่ทวดที่มันค่อนข้างชื้น ค่อนข้างชื้น ดำสนิทแล้วค่อนข้างชื้น ก็ต้องพึงระวังไว้ให้ มากๆนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กัน สวัสดีครับ
ครับ ผมขอฝากเนื้อฝากตัวเป็นศิษย์อาจารย์โด่งด้วยนะครับ
ครับยินดีครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์กันเล็กๆนะครับโดยที่ไม่มีการเตรียมถูกไหมครับ
ถูกต้องครับ
นึกยังไงถึงมาเรียนกับ
คือผมได้ดูไลฟ์สด
อาจารย์โด่งครับ
ไลฟ์สดของ พี่โด่งก่อนเนาะ ก่อนจะเรียกอาจารย์เรียกพี่โด่งก่อน
อ่า ครับ
ผมได้ดูไลฟ์สดของพี่โด่งมา
ครับ
สักระยะหนึ่งแล้ว
ครับ
คือคำพูดของพี่โด่งในหลักความเป็นจริงอ่ะ เราคิดแล้วว่าเออมันเป็นอย่างที่พี่โด่งพูดจริงๆ ประกอบกับเซียนหลายๆเซียน ที่เราเคยได้รู้จัก แต่ความสัมพันธ์หรือลึกซึ้งเราไม่มี แต่เราได้
ครับ
ได้คำพูดจากเซียนหลายๆคนที่เขาพูดจะต้องพระสมเด็จจะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้
ครับ
แบบนั้นแบบนั้นแบบนั้น ต่างจากความรู้สึกที่ผมได้มาอยู่กับพี่โด่งวันนี้ วันนี้ ผมมีอาจารย์ดี
ครับอืม
จากที่ผมไม่เป็นพระสมเด็จเลย
ครับ
ณวันนี้ผมยอมรับว่าผมได้พระสมเด็จได้ความรู้จากอาจารย์เนี่ยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อยู่ที่หัวผมแล้วล่ะ
ครับ
ผมจะเอาไปพัฒนาให้มันมีความเจริญมากขึ้น และหาพระแท้มาหาหาอาจารย์ผมให้มากเยอะที่สุด
ครับ
คำว่า ศิษย์มีครูผมเชื่อนะว่ามีจริง
ครับ
ความรู้ที่คุณได้จากอาจารย์น่ะ มันจะทำให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นและหาพระแท้ได้ดีขึ้น
ครับ
เชื่อผมนะครับอย่าไปหลงตัวเองเลยว่าผมดูเก่งผมดูเป็นอันนี้แท้อันนี้แท้
ครับ
มาเรียนกับผู้รู้ดีกว่าครับ
ครับอ่า
จำนวนเงินที่อาจารย์สั่งสอนมาสำหรับผมนะเมื่อก่อนผมคิดว่าเยอะแต่พอผมมาได้เรียนจริงๆแล้ว
ครับ
แทบแทบจะไม่เยอะเลยครับ สิ่งที่อาจารย์ให้มาคือได้ดูพระแท้
ครับ
ได้ความรู้
ครับ
ได้ดูความเก่า
ครับ
อาจารย์สอนทุกอย่างผมถือว่าคุ้มมากเลยครับอยากให้
ครับ
คนที่ดูคลิปนี้นะครับ
ครับ
ลองเปิดใจดูเรียนกับพี่โด่งสาธรดูนะครับ
ครับ ครับ
พี่โด่งเป็นคนที่น่ารักมากและเป็นอาจารย์ที่ดีมากในความรู้สึกของผมนะ
ครับ
ผมบอกเลยว่าผมการันตีด้วยหัวผม
ครับ
ผมคนพิษณุโลกครับ
ครับฮะ
ผมมีอู่เป็นลูกน้องอู่เพิ่งจะมาเรียนกับอาจารย์ผมผมประทับใจครับ
ครับก็ ที่เลือกเรียนกับอาจารย์เพราะอะไรประเด็นที่เลือกเลือกเรียนกับผม
ความตรงครับ
ครับ
ตรงไปตรงมาสอนตรงมากครับ
ครับ
แล้วเป็นคนที่
ครับ
เอาใจใส่ลูกอ่า ลูกศิษย์ได้ดีครับ
ครับ
ตาจ้องตาจ้องตาเลยครับ
<laughs> แล้วเรียนด้วยพระองค์จริงถูกไหมครับ
คือ องค์จริงเลยครับ พระองค์จริงเลยพระสมเด็จราคาที่เป็นล้านล้านมือสั่นนิดๆครั้งแรกในชีวิตครับที่ได้จับพระสมเด็จเป็นล้านล้านมือสั่น
ครับ ครับ <laughs> ครับ ครับ ครับก็ ขอบคุณเรามากนะครับที่มาให้เกียรติมาเรียนกับผมนะครับ
ครับผม ครับ
ก็หวังว่าทุกท่านผมไม่ต้องถามอะไรเลยเพราะว่าเขาบรรยายหมดแล้ว
ครับ
ที่ผมจะถามนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับนะฮะ
ขอครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ ขอให้มาเรียนกับพี่โด่งจริงๆครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ